ปังแบบไม่อยู่แล้วครับสำหรับศิลปินน้องใหม่ไฟแรง นางสาวรมิดาแก้วเสถียรน้องเพลง สาวน้อยวัย สิบเจ็ด จากโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล จังหวัดสกลนคร ศิลปินดาวรุ่งน้องใหม่ที่เพิ่งปล่อย Single ล่าสุดเจ้าของเพลง ดองดิงดอง ที่ล่าสุดเข้ารับรางวัลคนดีของสังคมสาขาศิลปินหน้าใหม่มาแรงเป็นที่เรียบร้อย
สวัสดีค่ะ น้องเพลงรมิดาค่ะ วันนี้นะคะน้องเพลงได้รับรางวัลสาขาศิลปินหน้าใหม่นะคะอ๋อโดยโดยปกติแล้วเนี่ยน้องเพลงก็ชื่นชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่ตอนยังเด็กๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ของน้องเพลงนะคะ ก็ชอบเปิดคาราโอเกะให้ค่ะ แล้วก็
ไปรางวัล
ค่อยๆฝึกแล้วก็ค่อยๆพัฒนาแล้วก็คุณพ่อก็พาออกงานค่ะ
เลยนะครับ
แล้วก็เริ่มก้าวเข้ามาสู่วงการใน
คุณเอกสิทธิ์แก้วอำไพครับโรงเรียนครูยุทธ
ตั้งแต่อายุ สิบห้าปีค่ะพี่
วิทยาสาร
ตอนนี้ก็ออกมาทำเองกับคุณพ่อค่ะ
โรงเรียนตลาดเกาะแรดนะครับ
ใช่ค่ะก็เพลงใหม่ของน้องเพลงนะคะมีชื่อเพลงว่า
ท่านใดที่ รายชื่อตกหล่นนะครับ ด้วยนะครับ
ดองดิงดองนะคะทุกคนค่ะเพลงนี้นะคะก็
กราบขอบพระคุณนะครับยินดีกับผู้รับรางวัลทุกท่านเลยทุกสาขานะครับขอบพระคุณท่าน
เป็นแนวน่ารักใสๆนะคะแบบว่าโก๊ะๆแบบ
นะครับ
ชวนให้ทุกคนออกมาเต้นออกมา dance นะคะออกมา drink มาดื่มกันอะไรประมาณนี้ค่ะใช่ค่ะก็หลักๆเลยเนี่ยน้องเพลงก็จะเล่นเปียโนนะคะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็น
ท่านหม่อมราชวงศ์ปริวัติศิลปชานะครับ นะครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการบันทึกภาพ
มีเบสมีกลองแล้วก็มีกีตาร์ค่ะอ๋อในส่วนเรื่องของดราม่านะคะก็
ร่วมกันด้านบนเวทีนะครับขอฉะนั้นท่านใดสะดวกที่จะ บันทึกภาพร่วมกันขอเชิญที่ระลึกนะครับ
จะดราม่าว่าหนูไปเป็นเมียน้อยของครูไพบูลย์อะไรแบบนี้นะคะ
เราเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยนะครับท่านใดที่
แต่ก็ แต่ก็ไม่มันมันไม่เป็นความจริงนะคะพี่ก็หนูก็เป็นนักร้องในค่ายนะคะ ก็สร้างสรรค์ผลงานเพลง
สะดวกตามอัธยาศัยเลยนะครับ
แต่ใครที่ได้มาสัมผัสกับอาจารย์ แล้วก็จะรู้ว่าแกก็
ท่านใดที่อยากจะบันทึกภาพ
แกก็ไม่ได้เจ้าชู้แต่ก็อาจจะติดแบบตลกติดคอนเทนต์อะไรไปนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะก็
ด้วย การบันทึก
ส่วนมากก็มันมันไม่ค่อยมีค่ะ ก็เวลาหนูทำคลิปหรือว่าร้องเพลงอะไรลงก็จะมีคนมาตามมาแซะบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะว่าเฮ้ยเมียน้อยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะก็ใช่ใช่ค่ะ ก็ยังมีปรึกษาในเรื่องของการเอ่อ ทำเพลงอะไรอย่างนี้ก็รับงานแต่หรือว่าบางงานนะคะ อาจารย์ก็ให้หนูแบบรับเองเลยอะไรประมาณนี้ ใช่ค่ะ ก็ยังเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์นักร้องในค่ายกันเหมือนเดิม ในในส่วนของเพลงนี้ก็จะมีแบบท่อนแรปด้วยนะคะหนมเค้กน่ากินน่ากินชาไทยก็ฟิน ชาเขียวก็อร่อย เกาเหลากับเพราหมาล่าส้มตำปลาร้าสั่งด้วยกันบ่อย ชิคชิค check in check out มุมสวยแก้เหงาถ่ายรูปให้หน่อยอะตกดึกค่อยเจอกันเคป่ะอะตกดึกค่อยเจอกันเคป่ะแต่ละลิดติดฉิงตะละแลนแตนแตนค่ะ ทุกคนค่ะยังไงน้องเพลงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับซิงเกิลใหม่นะคะ ชื่อเพลงว่าดองดิ้งดองนะคะ ก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดจากน้องเพลงเองนะคะ สามารถเข้าไปฟังได้ที่ทาง YouTube นะคะ ช่องเพลงรมิดา Official นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม TikTok ด้วยนะคะ เพลงรมิดานะคะ